ใครวะ ฮัลโหล
ไฮก่อน ฉันเอง
ปี แกได้เบอร์นี้มาได้ยังไงอะ
เซอร์ไพรส์ไหมล่ะ <laughs> ต้องขอบใจน้องชายสุดที่รักของแกนะ
กัน กันกัน กันกัน
ถ้าแกไม่อยากให้น้องแกตาย แกต้องเอาโทรศัพท์ที่มีคลิปฉัน แล้วก็สร้อยหินสะเก็ดดาวมาให้ฉัน
อีนางปีศาจ แกจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวจะส่ง location จุดนัดพบไปให้ มาตรงเวลาด้วยล่ะ
ฮัลโหลปีกัน ได้อีนางปีศาจ เดี๋ยวกูจะไปเอาหัวมึงมาเอง
เหลือเวลาอีกแค่ไหน ให้ได้ใกล้กัน ฉันจะทำให้นานมากพอ